รำนะครับ
ฟังฟังนู้น
ข้าวเหนียวนึ่งนึ่งเมื่อไหร่จะสุก
<laughs> นึ่งสองรอบยังไม่สุกเลยครับ
ยังไม่สุกเลยนะ เขามาบัตรบ่ ของหลังบ้าน
ไม่ได้นึ่งไม่เป็น
ของหลังบ้านทนาย
ไม่ได้มาบัสนึ่งบ่เป็น
บ้านทนาย
กินหมูกระทะยังไม่เป็นเลยโอ้โห พี่ของเรา
ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ
เอ้ย มัน รู้สึกว่าเงามันไอ้นั่นไป สบายดี
สบายดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดีนะคะ
ครับ กินเมื่อคืนนี้
เยี่ยมเลย
ได้การเลย สบายดีนี่เป็นภาษาลาวครับก็ว่าสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีนะคะ
สำบายดีบ่
มาว่า
อันนั้น
นี่ไง เฟรมเฟรมมันจะต้องมีมีรูปมีหัวองค์ปู่อยู่ใช่ไหมมันจะเข้าเฟรมแบบนี้
อันนั้นล่ะ
เอออันนี้ก็ได้
อ๋อ อันนี้แหละ อันนั้นมีแต่หัวหางไม่มี
ในวิธีวิธีการถ่ายจะถ่ายแบบนี้
อ๋ออันนี้ให้เปิดสองช่องเลย
อันนี้ถ่ายคลิปครับ
อ๋อแล้วดูคนไหนอ่ะตรงนี้คือเขา
อันนี้คืออะไร
เขาไลค์อันนี้คือคนดู
คนดู
กั้นไว้ไว้
อ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรหรอ
ยังบ่ถึงเสร็จครับ
เอาบอก
แล้วหนึ่งสอง
เอาแล้วคือบรับนะ แต่งตัวแล้วคือบไปรำ
กับวันนี้
ฮะ สวัสดีครับทำไมเห็นแต่อยู่ในช่อง
เขาคุยกับไอ้ปานนะ ถ้าคุณเป็นรักคุยกับไอ้ปาน
คุยกับพี่นี่แหละ
นะที่บอกแต่งตัวแล้วไม่ไปรำแล้วเหรอ
กำลัง
ทั้งคู่เลยอะ
กำลังต้องจัง
ไม่ยังไงปาน
แล้วทำไมกันนะ เอ้ามีรอบสองอีกเหรอ
เต็มแล้ว
เอ้าทำไมเต็มอ่ะ
จะเข้าไปดูช่องนี้
มีไอ้ดำเหรอ
นายมาทางหน้าพี่
ไม่เปิดเพลงแล้วจะรำยังไงล่ะ
ล่าสุดนะครับผม
อยู่ในความสงบนะครับกำลังจะเปิดเพลงนะครับ เอาจัดแถวให้ดีๆหน่อยครับ เอาสวยๆนะ
แถวละแปด
เอออุตส่าห์รอตั้งสามปีนะ อุตส่าห์มารอมาตั้งสามปี
คนก็ไม่รู้ครบหรือเปล่า
ครบ
จะมีนางรำพิเศษนะคะ ก็เต้นรำด้วยนะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อ มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
อ่าได้กี่ตัวครับเนี่ย
ละพ่อว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับด ง จำปา นี้ โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ่าใครสะสมไก่ได้เยอะสุดเดี๋ยวมาเอารางวัลนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ถวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เป็นไงครับ มีใครได้
ถ่ายรูปหน่อยไหม
ไก่เยอะที่สุดเอามาแลกนะฮะเอามาแลกไข่ที่เอ่ออะไรนะแม่นกใช่ไหม
ถ่ายรูป ป้าแตนถ่ายรูปไหม
บอกแล้วว่าไม่รอดนะครับ ต่อให้หลบขนาดไหนก็ไม่รอดนะครับ อย่าคิด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ